โยโฮ welcome to Ruksi Gaming นะครับ วันนี้มาวิจัย ilumia นะหรือว่า hera นั่นเองนะฮะ ซึ่งเซตนี้ เป็นเซตป่าซึ่ง strong มากไปเจอในเกมเลย ไม่เชื่อลองได้ ก็มาดูกันว่า ลูเมียป่าเราจะไหวหรือเปล่าเมื่อเจอนาคอสป่านะฮะ อีเชี่ยมันต้องเจอโหดด้วยวันนี้ conqueror 3 Diamond 2เลยเหรอเนี่ย แต่เราก็มี 3 เหมือนกันว่า วัดบัตกันไป ดู Diamond 2มันเจอแพทินัม2จะไหวเปล่า จัดไปนะฮะ เริ่มมาเอาของป่าก่อนเลย ดูแล้วว่านาคอสมันมาก็ต้องมาแกล้งเราแน่นอนครับผม มี51เล่นไปก่อนเลยดอกหนึ่งนะฮะ จี้ต้องยิงอยู่บ้าน ลืม
They shall suffer my wrath.
โอเคเอาได้วะ อ้าวอ้าวเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า ปรับ800ครับ damage 800ฮารัสได้อยู่แล้ว นั่นไงบอกแล้ว
Grace them with my presence.
แจ๊ะ แจ๊ะ เวรกรรม แม่งเอาคีย์ตัวนี้ไปเลยก็ได้
Bathe in divine light.
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ได้คีป2ตัวถือว่าคุ้มแล้ว ใจเย็น ข้างล่างบัตเตอร์ไฟจะออกมาจะรอดไหมเนี่ย
Try this.
มันน้องบัสเราไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับผม ฉะนั้นต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ อย่าตายพอลูก สู้ๆ เดี๋ยวที่เหลือพวกเฮียจัดการเอง
Be done.
ปับ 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 ปับ
Divine light.
ปับ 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 โอเค ได้มอนสเตอร์เบนแล้วครับ เล่นง่ายขึ้นละ โชะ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 ฟาร์มแทบไม่เสียเลือดอะ มา
I'll grace them with my presence.
ป้วง แจ๊ะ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  ดีนะครับที่มีบูอะลองไม่มีบูดีนะฟาร์มยากสัตว์บอกแค่นี้แหละ
Let others take what is mine.
เช็คก่อน มันเอามังกรยังๆนะฮะ เรียบร้อย
Can be done.
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาเลย จะเอาเลยเหรอ อ้าวโดน first blood ไปแล้วว่ะ เดี๋ยวมันต้องกล้าเข้ามาเอาเราดิ ฟอม โอเคครับบูหมดแล้วตอนนี้ yes น่าจะติช่วยเนี่ยเราอะ เลือดเหลือเต็มอยู่เลยอะ วิ่งช้ามากครับถ้าเกิดเราไม่ได้ออกรองเท้านะมันเลยเป็นอะไรที่จำเป็นมากกับเรานะฮะ
Try this.
ฟอง บุ้ม มีคนบอกว่า มันจะจำเป็นต้องยิงให้โดนปลายนะฮะแล้วมันจะแรง ดูปลายปึ้ม อ้าวไม่เห็นปลายตรงไหนเลย เดี๋ยวสังเกตใหม่ละกันนะครับใจเย็นนะฮะ สำหรับไอ้ท่า DY shoot เลยนั่นน่ะเนี่ยไอ้ท่าแรกอะครับ ถ้าเกิดโดนไปปลายมันจะแรงนะฮะไม่รู้จริงเปล่า400 400ต่างกันตรงไหนวะห่างกัน10 damage เนี่ยนะ บ้าไปแล้วกรันติไปเลยนะฮะ โอเคไม่มีใครมังกรนะผม ยกมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับนากอสบอกเลย อะไรมึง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  ปลาร้าอ้าวไอ้เชี่ยไม่ปลาร้าแหละถ้าเกิดมาขนาดนี้นะ สุดๆไปเลยเราฝั่งนู้นก็อยู่กันเต็ม มาบวกกันทำไมวะเนี่ยอย่างดีนะฮะถ้านากอสได้ครับ โอ้ยสวยมากค่ะน้องเกวลินขาตุ้มอีกนิดเดียว ยิงตุ้มๆอีกดอกเดียวค่ะตายแน่นอนตายแน่นอนอ้าวน้องกระตุกนะครับโมแต่กดคลิกยิงรัวๆนะครับผมมันก็เลยกระตุกงึกงึกงึกเลยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดูจังหวะก่อนเดี๋ยวอันติให้สวยๆมันได้มังกรไปเลยครับผมตอนนี้เซ็งเป็ดเลยโก มังกรต้องเป็นของเราดิวะที่จริงอะ อันติ โอเคตุ้มเห็นไหมโดน เห็นใน minimap แล้วครับว่าเพื่อนกำลังบวกอยู่นะฮะมันน่าจะได้อยู่แล้วแหละ อันติให้ขนาดนั้นถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนี่ ฟับฟับ แจ๊ะเรียบร้อยนะฮะมาได้รองเท้าวิ่งเร็วแล้ว ทีนี้แหละสนุกขึ้นแล้วเอ้า ยิงไปไหนมันวะน่ะ ปับปับ โชะโชะเรียบร้อยนะฮะ
I'll grace them with my presence.
แป๊บนึงไว้ไปกันบนก่อน อีก10 กว่าวิอ่ะ นาคอแม่งอยู่ตรงนี้ว่ะไม่กล้าขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปนี่มีโอกาสตายสูง ไม่ขึ้นดีกว่า แป๊บนึงนะเช็คก่อน ในตัวเกือบตายนะฮะ เปิดอันติรอแล้ว ช่วยได้แค่นั้น ที่เหลือกำลังวิ่งไปหา ปัดมัน สโล ยิง แม่นๆ ตับ ตับเรียบร้อยนะฮะ สวย กลับเถอะลูก เดี๋ยวตายลูก แม่งข้างบนเนียนยาวเลยนะฮะผม ตรงนี้เราไปกันก็ดี แต่มัน2ตัวไงประเด็น
They will regret this.
คุ้มไหมเนี่ย อ้าวเพื่อนมันเข้าแล้วเว้ย มันเข้าแล้วเว้ย นั่นไง ใช้อันติดีครับ จังหวะดีอะดูใน minimap พอเห็นเพื่อนตัวใกล้ศัตรูปุ๊บกด ulti เลย แค่นั้นเอง เวลาเล่นง่ายๆนะฮะ
Try this.
ใส่ดี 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 เออ อ้าว ว้าวอีก โอเค ได้อยู่
Bathe in divine light.
นิดเดียว เออ สวย ได้หมด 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 เก็บให้หมด เก็บให้หมด เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวเดียว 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 เออ มันต้องอย่างงั้นดีครับ สุดตีนป่ะ ตัวเรามันน่ารำคาญตรงมันมีผักออกด้วยฮะ แล้วตอนนี้เราออกเกาะน้ำแข็งนะผมชิ้นต่อไปนะฮะ เดี๋ยวมันจะถึกมากขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้นากรมันก็จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้แล้ว เอาเรายาก ยากมาก ฉะนั้นก็บอกเลยว่าสบายนะผม โอเค วิ่งแรดต่อนะฮะ
Them with my presence.
เนี่ยน้องเกลลินก็พยายามเอามังกรให้นะฮะ เรียบร้อย ไม่ถึงมังกรน้อย เช็คก่อน อ้าว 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 มันเป็นไรมันวะน่ะ กูเอาเองแล้วกัน ดูแล้วจะมีปัญหาทางเน็ตเหมือนตอนแข่งนะครับผม ก็เลยเอาไม่ได้นะฮะ <laughs> ตอนแข่งล่าสุดนี้ปัญหาเยอะชิบหายกูเห็น
They will regret this. Bathe in divine light.
อ้าว แม่ยิงทุกทิศทางจริงๆนะฮะ จะเอาให้ก็ได้วะ ขอกันอย่างนี้เลยเหรอ สแต็กเขาไม่ครบบ้า เอาแย่งฮิวอีก อันติ แป๊บนึงนะครับ วิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน นิดเดียวเหลือนิดเดียว มาช่วยตรงนิปโป้นะครับ ชัดดาวไป
Try this.
ไม่ทันเนาะ
That can be done.
เกลลินกำลังดันกลางไปอยู่นะฮะผม สบายสบายเกมนี้ นะได้ฟอร์ตี้รีเวนแล้ว ปูมันเมื่อไหร่จะเกิด เซ็ง เซ็งอะไรวะน่ะ
They will regret this.
ป๊อป แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ไงเด้งเด้งเด้ง เอาดิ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 แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันทำไมนากอทำไม นากอเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสำหรับเราไปแล้วนะฮะ ตึบ ตึบตึบ bye bye ลูก bye bye ลูก โหดเหมือนกันครับสูตรนี้บอกแล้ว วิจัยเสร็จปุ๊บเอามาลุยเลยนะฮะ แจ๊ะ ดูมันโดนแน่เห็นไหมลดไปตั้งนิดหนึ่งนั่นคือลดใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวเรามีจอเกาะสบายครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะนี่ยังไม่มีก็เลยยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เนี่ยต่อไปมุรามาสะต่อแล้วฮะ เละแน่นอนมันต้องเละแน่นอน ฟาบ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  สายมือมหาน้ำแข็งนะฮะ เพื่อนชวนเอาบอสครับบอกเลยว่าสบายมาก เรียบร้อยนะฮะ Dark Slayer ไว้ข้างบนมีเหยื่อข้างบนมีเหยื่อ อันติรอเลยครับปุ้มนิ่งไปแล้ว ดูแล้วจะไม่รอดนะฮะกาลี ปล่อยไป นาคอสพยายามดันกลางนะฮะ เราแวะเอ้ยดันล่างดันล่างมันผิด ปรับนะเวลามาสะมาแล้วมึง จบละฝั่งนู้นเอากูไม่ได้แล้วบอกเลย อาจจะมาช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มาเนาะ เนี่ยแรงแรงเฮี้ยๆอันติให้เพื่อนนะฮะ ต้ม เรียบร้อยนะฮะดูโดนเด้งโดนเด้งไปฮะเสียชีวิตเลยครับไวโอเลต มาสิมาสิมาสิดูความแรงด้วยดูความแรงด้วยดูความแรงด้วย ฟับฟับฟับ ตีบ้านตีบ้านตีบ้านอยู่ โกลิโป้ตายครับ มาพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเสียชีวิตจริงๆนะฮะ นากอนนี่รู้สึกว่าจะโดนบัตเตอร์ไฟฆ่าป่ะ อันนี้เรามีอันนี้ด้วยไม่ใช่หรอก Dark Slayer นะฮะก็เลยสบายหน่อย ปับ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  มันเป็นสายถึกแรงด้วยนะฮะผมสำหรับสายนี้ที่พี่วิจัยมานะ แต่ก็ฆ่าไม่ค่อยได้เหมือนเดิมครับผมเล่นไงก็ฆ่าไม่ค่อยได้ damage มันยังหนักไม่พอนะฮะ มันเป็นตัวเน้นซีซีครับผม ก็เลยมาเล่นเป็นสายยิงเลยดีกว่านะฮะ มันเหมือนตัว support อะตัว support มาเล่นเป็นตัวยิงอะดีหมดทุกตัวนะที่คิดอะ ulti ให้เพื่อนก่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ เพิ่งเห็นมันจะพูด ปับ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  แจ๊ะ แจ๊ะ บุ้ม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 
They will regret this.
บับ บับบับ บับบับ ขาดอีกนิดเดียวนะ ถ้าเพื่อนเข้าปุ๊บก็ใส่อันติไปเลย นะคอยดูคอยดู ปั๊ม โอ้โหตาย อันนี้เข้าโง่มากเลยอะ อย่าบอกนะว่าชิบหายเลยนะฮะเอ้ยไหวไหวไหวบัตเตอร์ไฟมาแล้ว เมื่อกี้เราเข้าโง่เองครับพลาดอุตส่าห์เล่นดีมาทั้งทีมเอ้ยทั้ง game เนี่ยไงตายแน่ฮะน้องเกลวลินโอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้กูคิดอะไรวะเนี่ยเข้าไปนะฮะ ไม่คือว่าแบบว่าเมื่อกี้ที่คิดคือ ulti ไปแล้วไงนึกว่าเพื่อนจะเข้าจังหวะนั้นนะฮะแต่จินตนาการเราแบบคิดเองคนเดียวไงครับผม บางทีถ้าเกิดเราคิดเองมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ บางทีเราเล่น ROV อยู่นะฮะเราเห็นคนในทีมทำเหี้ยอะไรประหลาดๆนะฮะแบบเข้าไปตายโง่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นจินตนาการแบบพี่ คิดว่ามันใช่มันต้องใช่แน่ๆแต่พอว่ามันพูดยาก <laughs> ต้องให้เธอแก้ อิสระพลาดเลยนะฮะไปเอามังกรก่อน ไม่เป็นไรครับคนดีเราชอบแก้ไขนะฮะ เรียบร้อย ตัดออกนะฮะยิงจู้จู้
What is mine?
เดินแบบอ่อนช้อยเหลือเกินกูเกลียดมึงอีดอก มาเดี๋ยวออกมีอาร์มนะฮะมึงรู้เรื่องแน่ฝั่งโน้น มามามาดูดูบึ้มดูบึ้มดูบึ้มดู <laughs> มึงเจอพลังขึ้นเต่าคันเทพนะครับผม แจ๊ะแจ๊ะขอแจ๊ะเดียวเท่านั้นแหละตุ้มเรียบร้อยนะฮะ โหดจริงๆว่ะ สายนี้เอาดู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  damage กันจะๆนะฮะดูดู หายอ่ะหายอ่ะ yes ทำได้ครับ ถึงแม้จะไม่ได้ฆ่าเลยก็ตามนะฮะ แต่เราฆ่าไป2 assist 18เลยนะถือว่าเยอะนะฮะ กูเทน่านะฮะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ yes อ้าวถึงขีดจำกัดเหรียญรายวันแล้วไม่ถึงแล้ววะ ดูสกอร์เราดิ 7.4 เองอะ assist เยอะจัดนะฮะไม่ได้ฆ่าเลยนะฮะ แต่เนี่ยเห็นไหม ฆ่า29ตายแพ้ตาย10ก็แปลว่าเนี่ยเห็นไหมเรา assist ไปตั้ง20อะสุดยอดนัก assist นะฮะ มาดูว่า damage สายเราแรงจริงไหม ดูนะฮะอุ้ยอุ้ยกดผิด damage นี่แรงกว่าบัตเตอร์ไฟอีกนะครับผมเห็นไหม Damage ต่อฮีโร่60,000กว่า ความเสียหายทั้งหมด 270,000นะฮะแพ้ไวโอเลตคนเดียวครับผมก็แปลว่าสายนี้ถือว่าโอเคนะผม โอเค เรียบร้อยนะ ในสุดก็ทำได้นะฮะ แพ้มาหลายเกมมากเลย อันนี้พูดจริง อ่ะดูดูดู เมื่อกี้เจอหนักสุดแล้ว เจอ conqueror 3 Diamond 2นะฮะ แต่ก็ชนะมาได้นะฮะหลังจากที่วิจัยสูตรแล้วสูตรเล่า จนได้สูตรเมื่อกี้มานะฮะ ดูสังเกตนะฮะ แพ้ยาวๆเลยนะฮะผม เห็นไหม เนี่ยลองใช้เซตนี้แล้วคาถา slow มาแม่งไม่ work ใช้คาถา slow แม่งไม่ work สรุปออกอันนี้มาปึ๊บปึ๊บเป็นเกาะน้ำแข็งมุรามาสะต่อด้วยออมิอาร์มไอ้เหี้ยแรง แรงมากครับ ไม่มีของเวทเลยนะ แต่ damage แรงระดับ 2 รองจากไวโอเลตนะฮะ แล้วก็สร้างความน่ารำคาญให้ได้มากด้วยนะครับผมเซต item เซตนี้เลยนะฮะ ก็ไปลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ work จริง conqueror นะเว้ยเมื่อกี้